สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ AB Coffee กาแฟผงสำเร็จรูปผสมรังนกและคอลลาเจนคุณภาพพรีเมียม สนใจโทร 065-594-1925
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากดันค่ะ
คันปากอยากดันนะคุณผู้ชมนะคะช่วงนี้สนับสนุนโดย AB Coffee คุณผู้ชมนะ AB Coffee ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเป็นกาแฟที่หอมมาก
จริง
อร่อยด้วยนะฮะ
ค่ะแม่
น้ำตาลและก็คอเลสเตอรอล 0% นะฮะและนอกจากจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นพันธุ์อาราบิก้าแล้วเขายังใส่รังนกคอลลาเจนนะฮะแล้วก็สารสกัดจากอะโวคาโดถั่งเช่าตังกุยส้มแขกนะฮะแล้วก็ครีมเทียมเนี่ยทำจากน้ำมันรำข้าวนะคุณผู้ชมนะแล้วก็มีขมิ้นชันด้วย
เลิ ศ ค่ะ
วันนี้อยากให้ทุกคนได้ลองทานนะชอบตรงไหนรู้ไหม AB Coffee ผสมรังนกเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าถ้าไม่อร่อยยินดีคืนเงิน
จริงเขาการันตีในเรื่องของความอร่อยแล้วก็รสชาติของเขานะคะปกติใน1กล่องแบบนี้เนี่ยเขาจะมี20ซองด้วยกันแต่ถ้าวันนี้นะคะคุณรับไปเลยจำนวน4กล่องเขาจะแถมให้ฟรีๆนะคะกับแก้ว AB Coffee 1ใบแล้วก็ AB Coffee อีก1ซองที่เขาแถมแบบนี้เนี่ยเขาจะให้คุณไปชิมก่อนถ้าไม่พอใจเขาบอกว่ายินดีคืนเงินเลยนะคะพิเศษในราคาเพียงแค่ 1,190 บาทเท่านั้นนะทั้งหมดนี้คุณจะได้กาแฟไปเลยทั้งหมด81ซองค่ะสนใจก็รีบโทรนะคะ 065-594-1925 ย้ำค่ะ 065-594-1925 ค่ะ
อ่ะมากันต่อเลยนะเป็นคดีความที่ขึ้นโรงขึ้นศาลมีการดูรายการแล้วรู้สึกไม่สบายใจแล้วก็เลยมีการไปฟ้องร้องกันนะฮะที่ศาลอาญานะฮะรัชดานะฮะพี่หนุ่มกรรชัยโดนนะฮะงานนี้โดนแล้วนะฮะเขาบอกว่ายันพร้อมไกล่เกลี่ยนะฮะปัดหมิ่นประมาทดร.เซปิงค่ะ
เมื่อวานนี้ก็เป็นการเจอหน้ากันครั้งแรกนะคะที่ศาลเลยก็คือดร.เซปิงนะคะแล้วก็พี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยนั่นเองไปเจอกันที่ศาลอาญาในกรณีที่ดร.เซปิงมีการฟ้องพี่หนุ่มนะคะในข้อหาที่หมิ่นประมาทศัลยกรรม Face Off นะคะสืบเนื่องมาจากจำเลยที่5ซึ่งเป็นผู้เสียหายศัลยกรรมเนี่ยไม่มาศาลด้วยขณะที่ผู้เสียหายอีกรายก็อยู่ต่างประเทศนะคะเขาก็เลยต้องมีการนัดตรวจหลักฐานอีกครั้งในวันที่12กุมภาพันธ์เป็นปีหน้าไปเลยเป็นปี 64ใช่
ปีหน้าไปข้ามมากันอันนี้ศาลจะนัดอย่างเงี้ยข้ามไปอีกเดือนหนึ่งแล้วก็นัดเจอนัดแบบว่ากลางกลางเดือนหน้า
อ๋อข้ามไปเลยนะคะ
นั่นแหละข้ามไปอีกเดือนศาลจะเป็นอย่างนี้เพราะว่าศาลท่านที่บอกแล้วว่างานท่านเยอะ แล้วไงต่อฮะ
แล้วก็พี่หนุ่มเนี่ยเขาก็ออกมาเปิดเผยความรู้สึกนะคะหลังจากที่ศาลก็มีการเลื่อนตรวจหลักฐานคดีบอกว่าพี่หนุ่มเนี่ยกับดร.เซปิงยังไม่ได้พูดคุยอะไรกันนะคะเจอกันก็ยกมือไหว้ยืนยันว่ารายการโหนกระแสเป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชนไม่เคยเข้าข้างใครยินดีให้คู่กรณีเข้ามาชี้แจงแล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้หมิ่นประมาทถ้าผิดจริงเนี่ยพี่หนุ่มเขาก็บอกว่าเขาพร้อมจะขอโทษทุกคนอยู่แล้วแล้วก็เคยนะคะเคยเปิดโอกาสให้กับดร.เซปิงมาออกรายการตั้งแต่วันที่คู่กรณีมาออกรายการด้วยตอนนั้นเนี่ยดร.เซปิงก็ติดต่อว่าจะมาออกรายการแต่ผ่านไปแค่2วันเนี่ยอยู่ๆก็ถูกฟ้องหมิ่นก็เลยไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันส่วนการไกล่เกลี่ยก็แล้วแต่ดร.เซปิงว่าตกลงแล้วเนี่ยว่าจะเอายังไงนะคะ
ฮะ คือเคยดูรายการนี้นะฮะ Face Off นะฮะจริงๆดร.เซปิงคนใจดีนะ
ค่ะแม่
เป็นคนใจดีช่วยเหลือ คนที่หน้าตาแบบเละตุ้มเป๊ะมาเลยอ่ะ
อยากแก้อยาก ยากอย่างเงี้ยเนาะ
ถึงบางคนที่แบบว่าชาตินี้ไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็คือเป็นอาจจะต้องเป็นอย่างนี้ไปตลอดชีวิตอ่ะเขาก็เอามาเข้ารายการนะ
อ๋ออ๋อ ค่ะ อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วก็เปลี่ยน face off ให้
ค่ะ อืมอืม
อย่างคุณสุรชาติใช่ไหมสมบัติเจริญใช่ไหม
ค่ะ
สุรชัยใช่ไหมคุณสุรชัยสมบัติเจริญก็เป็นพรีเซนเตอร์
อ๋อ
นะฮะก็ face off ให้จากคนแก่ๆก็เปลี่ยนเป็นคนหนุ่มอีกรอบนึงแต่ว่าเราเข้าใจอาจารย์ดร.เซปิงเพราะว่าการทำอย่างนี้มันเสี่ย
อืม อืม ค่ะ
งตรงไหนรู้ไหมเพราะว่าคนไข้มักจะคาดหวัง
คาดหวังว่าจะต้องเป็นอย่างที่ตัวเองคิด
คนไข้อายุ70
คาดหวังว่า
คาดหวังว่าเมื่อเสียตังค์ทำศัลยกรรมแล้ว
จะต้อง
อายุ30
ลดไป40 ปี
อายุ 40คือคนไข้พวกนี้เขาจะคาดหวัง
อ๋อ
เข้าใจป่ะ
เข้าใจแม่
ไม่ใช่ผิดที่ดร.เซปิง
ค่ะ
แต่คนไข้เกิดความคาดหวังหรือเอกมโนโทเพอร์เจอร์กันไปเองว่า
อืมอืม
ฉันจะต้องกลับมาดูเด็กอีกครั้ง
คือเคสอ่า
ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้
ค่ะแม่
มันดึงได้เต็มที่ก็ลงมาแค่10ปี
อ่าอันนี้ก็ถือว่าเยอะมากแล้ว
10ปีนี่คือเก่งแล้ว
ค่ะแม่
ซึ่งดร.เขาก็ทำอยู่ก็ดึงมาแค่10ปีแต่คนไข้บางคนคาดหวังไง
คือ คือมันไม่ใช่เคสหลุดที่ถึงกับขั้นที่ว่าเน่าหรือว่าเสียอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแม่
คือที่ไปดูรายการของพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยเทปนั้นนั่งดูอยู่
ค่ะ
3-4 คนที่ไปออกเนี่ยเขาอ้างว่ามีตะเข็บมีรอยตะเข็บรอยเย็บเห็น
อืมอ่าอ่าอ่า
แล้วก็มันบิดเบี้ยวนี่เขาอ้างนะคะเขาอ้างว่านะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไม่เห็นเหมือนที่โฆษณาไว้
อ
นะฮะซึ่งจริงๆแล้ววันนั้นก็นั่งฟังดร.ออกมาพูดด้วยว่าปัญหาที่เขามาเนี่ยเขาพูดไม่หมด
ืม
เขามีปัญหามากกว่านั้น
อืม ค่ะค่ะอืมอืมอืม
คือมันได้แค่นั้นคือมันเนี่ยมันลำบากตรงเนี้ย
ค่ะ
ลูกค้าต้องการความต้องการที่มันหลากเหลือล้นน่ะ
ค่ะ
คลินิกเขาก็ช่วยเต็มที่มันได้แค่นั้นอันนี้เราพูดตรงๆนะคุณผู้ชมนะฮะ
อ๋อมันเกิดจากความคาดหวัง
คาดหวังของลูกค้าว่าจาก70ฉันจะเหลือ40จาก60ฉันจะเหลือ
ค่ะแม่
30ซึ่งมันเป็น impossible
อืมอืมอืม
มันทำไม่ได้
ค่ะค่ะ
นะฮะแล้วก็การที่เราจะไปทำศัลยกรรมให้มันเด็กได้ขนาดนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการดูแลตัวเองลูกค้าบางคนกินเหล้าสูบบุหรี่
อืม โอ้มันก็ไม่ได้
ลูกค้าบางคนเที่ยวกลางคืน
ค่ะค่ะ
ลูกค้าบางคนไม่เคยบำรุงผิวเลยลูกค้าบางคนไม่เคยทาครีมกันแดดเลย
เออ อืม
ลูกค้าบางคนเครียดตลอด24ชั่วโมง
เออ
สภาพผิวมันพินาศไปหมดแล้วอะ
จะให้สวยแบบเกิดใหม่ก็ไม่ได้อะ
จะให้มันสวยมันเกิดใหม่มันก็ทำได้วิธีเดียว
คือตาย
ต้องตายนะฮะแล้วก็เกิดจะได้เป็นคนอีกหรือเปล่า
<laughs> ค่ะแม่
อันนี้เราเล่าโดยรวมนะคะเล่าโดยรวมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เห็นใจดร.เซปิง
เออ เออเออค่ะแม่ ค่ะ
เพราะว่าแกก็ในรายการแกก็เป็นคนที่ช่วยช่วยช่วยแต่ว่าลูกค้ามักจะเกิดเอกมโนโทเพอร์เจอร์
อืม
มักจะคาดหวังว่าจะต้องสวยเหมือนด็อกเตอร์แล้วคุณอย่าลืมว่าด็อกเตอร์อ่ะก็ต้องยอมรับว่าเขาบำรุงผิวเขาปกป้องผิวเขาทำทรีทเมนต์ผิวเขาดูแลมาตั้งแต่สาวๆเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาทำนิดทำหน่อยเนี่ยมันทำให้เขาดูสาวขึ้น
อ่าเข้าใจ ค่ะ อืม อืม จริง
แต่บางคนมันไม่ได้เหมือนด็อกเตอร์เข้าใจไหม
ค่ะเข้าใจ
ชีวิตสมบุกสมบันอย่างเงี้ยเป็นแม่ค้าขายปลาดุกอยู่ในตลาดอย่างเงี้ย
อ่า ไม่ได้แบบดูแลตัวเองอืม
ไม่ได้ดูแลเลยพอมีลูกมีผัวก็ไม่สนใจไม่อะไรฝ้าก็ขึ้นหน้าก็มีริ้วเป็นคนแปดริ้ว ข้างละสี่
แปดริ้ว
นะฮะ
ค่ะ
เนี่ยแหละแล้วก็คาดหวังไงคาดหวังว่าฉันจะต้องกลับมาสวยเหมือนเดิมมันเป็นไปไม่ได้มันอยู่ที่คุณต้องดูแลตั้งแต่ต้น
อ๋อ จริงแม่อืม
ถ้าคุณไม่ดูแลคุณปล่อยคุณมีผัวแล้วฉันไม่สนใจฉันปล่อยก็คือจบ
ค่ะ
มันก็กู้มายากแต่ถ้าเกิดคุณยังดูแลทรีทเมนต์ดูแลกินนู่นกินนี่เสริมเข้าไปแล้ววันหนึ่งคุณอยากจะทำมันก็จะกลับมาเร็วเพราะว่ามันมีตัวช่วยจากภายในมาแล้วไงก็เห็น
อืมอืม ค่ะคิดว่าไกล่เกลี่ยได้ไหมแม่
ได้ด็อกเตอร์ไม่ใช่คนใจร้าย
ได้เนาะ ค่ะ
แกเป็นคนใจดีเคยดูรายการแกเป็นคนใจดีแกช่วยเหลือคน
อืม อืม
พี่หนุ่มแกก็เป็นคนช่วยเหลือคนคนดีด้วยกันเราก็ไม่อยากให้ฟ้องร้องกันนะฮะ
ใช่ใช่ เนาะอืม
อ่ะมากันต่อเลยนะฮะอีกข่าวหนึ่งเขาบอกว่า
ชกโหด
ชกโหดใช่ไหมครับเหมือนโกรธใครมา
อืม <laughs>
10 Fight 10 นะคะเดือดนะเต้กับบอลเขาบอกไม่สนุกนะคู่นี้
เอ้าจริงเหรอ
ใส่กันแหลกเหรอเขาบอกไม่สนุกเห็นน้องๆพิธีกรเล่าให้ฟังครบ3ยกสุดมันค่ะ
คือมันก็ผ่านมาหลายคู่แล้วนะแม่เนาะแต่ว่าคู่นี้เนี่ยของรายการ 10 Fight 10 Season 2 ก็จะเป็นคู่ที่ 6 แล้วนะคะ ก็คือเป็นการชกระหว่างคุณเต้นันทสัยโอ้โห
มาดูหุ่นสิกระดูกคนละเบอร์อะ
โอ้โห โอ้แม่
เดี๋ยวเล่าให้ฟังเลยแล้วกันคือเต้นันทศัยเป็นคนที่ออกกำลังกายเขาเป็นคน
อ๋ออ๋ออ๋อ
healthy ออกกำลังกายตั้งแต่เขาเล่นละครเขาเป็นคนออกกำลังกายเขาจะมีคู่หูของการออกกำลังกายเขาก็คือคุณเจจินไต
โอ
และก็เต้นันทศัยที่เขาออกกำลังกายนะแต่เขาผอมๆเขาออกจนร่างกายเขาแบบว่ามี
้
muscle ที่สวยงามและน้องบอลอัศนัยเนี่ยเหมือนผู้ชายเรียกว่าเป็นดาราทั่วไปที่หุ่น
อ๋อ
lean
อ๋ออ๋อ
และเพิ่งจะมาเริ่มออกแบบหนักๆแล้วมันดูหุ่นมันคนละกระดูกมันคนละเบอร์กันน่ะ
โห ใช่แม
แล้ว
่
น้องบอลเนี่ย เพิ่งเข้าวงการหลังเต้เป็น10 ปีอ่ะ
โอ้โห
แล้วจะสู้ไหวไหมล่ะ
ทำไมเวลาเขาจับคู่เขาไม่ดูแบบขนาดตัวอะไรเงี้ย
ไม่มีใครอยากจะมันคือทุกคนก็อยากจะไปชกรายการนี้แหละแต่ว่าบางทีเนี่ยการเตรียมตัวเนี่ยมันต้องบอกเลยว่าการเป็นนักกีฬาโดยเฉพาะนักมวยเนี่ยมันต้องมีวินัย
เนาะ
มันมีวินัยมากน้ำหนักตรงน้ำหนักตัวการออกกำลังกายการกินอาหารรวมไปถึงการมีเพศสัมพันธ์ด้วยใช่มันรวมหมดเลย
อุ๊ย เหรอแม่ โห
เวลาใกล้จะชกเขาจะไม่ให้มีอะไรกับผู้หญิงเยอะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปหมดแรง
อ๋อเหรอแต่มันสร้างภายในเวลาไม่กี่เดือนมันก็ยากนะแม่เนาะเออ
มันยากเพราะนักมวยกว่าเขาจะฟิตตัวร่างกายมาได้6 เดือน3 เดือนปีหนึ่ง2 ปีอ่ะ
เป็นปีๆเลย
นะฮะแล้วหุ่นนักมวยจะไม่เหมือนหุ่นนักกล้ามนะฮะหุ่นนักมวยจะลีนเล็กลีนแต่ว่าแน่น
ค่ะ
นะฮะเพราะว่าเขาต้องเพรียวแล้วก็มันต้องขึ้นอยู่กับน้ำหนักของคู่ชกด้วย
อ๋อ ก็ไม่ต้องสงสัยก็คือคุณเต้ชนะ
มันก็ดูแขนสิ
โหแม่
แขนเต้นี่คือแขนของคนออกกำลังกายมาอย่างหนักอ่ะ
แน่นมาก
แล้วแขนน้องบอลคือแขนของอ่ะพูดง่ายๆเหมือนน้องหนุ่มมหาลัยเพิ่งจบจากนักศึกษามหาลัยเพิ่งจบมาประมาณสัก5-6 ปีอ่ะ
เออเออ
แล้วทำงานอย่างเดียวไม่ได้ออกกำลังกายเยอะอ่ะ
คนละเบอร์จริง
มันคนละเบอร์มันสู้เต้ไม่ได้หรอกอย่างเต้เนี่ยมันต้องชกกับเจจินไตอย่างเงี้ยหุ่นมันต้องพอฟัดพอเหวี่ยงกัน
ค่ะ <laughs> เนอะเนอะใช่อันนั้นน่าจะมัน
แต่
ค่ะ
น้องมัสคาร่าคะถ้าเกิดสองคนนี้จะมาลุมต่อยหนูเนี่ยกลางคืนเนี้ยหนูจะยอมไหมคะ
เอ
สู้
อสู้คนนะ
เปิดออกมาก็มีแต่นมมีแมคคาร่าเนี่ย นะฮะแล้วก็ตูดที่แตกนะคะจากการลดน้ำหนักนะคะเขาบอกว่างานเข้านะคะสุกัญญามิเกลนะคะถูกยกเลิกนะฮะห้ามร้องเพลงดีๆกันไว้ซึ่งเคยทำให้พี่สุกัญญาเนี่ยดังเป็นพลุแตกเมื่อตอนสมัยฟองสบู่แตกค่ะ
<laughs> คือเป็นเพลงที่เรียกได้ว่าบุกเบิกเลยใช่ไหมแม่ดีๆกันไว้เนี่ย
ดีๆกันไว้เนี่ยพี่สุกัญญามิเกลเนี่ยตอนนั้นเขาเป็น sexy star แล้วตอนหลังเนี่ยเขาผันตัวเองมาเป็นนักร้องแล้วเป็นการเขาเรียกว่าส่งไอ้เพลงนี้ดีๆกันไว้กับเพลงช้าอีกหนึ่งเพลงเนี่ยไปตามสถานีวิทยุ
อืม อ๋อ อืม อ๋ออ๋ออ๋อ
สมัยก่อนจะส่งไปตามสถานีวิทยุ
ค่ะ
แต่ไม่ได้บอกว่าเป็นสุกัญญามิเกล
อ๋อ
บอกว่าเป็นนักร้องใหม่
ค่ะค่ะ
เขาเปิดแล้วมันดัง
อ้าว
พอมันดังเสร็จปั๊บก็มาเปิดตัวว่าคนที่ร้องเพลงนี้คือเป็นเขาเรียกว่าเอาพูดง่ายๆเป็นสาวเป็นดาวเซ็กซี่อ่ะ
อ๋อเป็นดาวเซ็กซี
ก็คือสุกัญญามิเกลเป็นผู้ร้อง
่ ว้าว
แล้วมันดังในช่วงปี 2540 อ่ะเป็นช่วงที่ฟองสบู่แตกเศรษฐกิจพังพินาศอ่ะ
อืม ใช่ แต่ว่าพี่สุกัญญาก็คือโด่งดัง
ดังขึ้นมาตอนนั้นมันก็จะมีโรสแมรี่สุกัญญามิเกลไงเป็นค่ายที่แบบนอกกระแสแต่ดันดังขึ้นมาไง
อื ม อ๋อ
แล้วก็ในผับเขาก็ร้องแต่ล่าสุดพี่สุกัญญาไปขึ้นเวที
อืมอืม
ของน้องๆฝั่งประชาธิปไตย
คณะราษฎร
จากที่เมื่อก่อนตัวเองอยู่กปปส.
ค่ะ
ขึ้นเวทีเหมือนกันแต่ตอนหลังแกก็พูดในรายการของมติชนแกบอกแกไม่มีจะกินแล้วแกก็ไม่รู้จะทำยังไงถ้าเกิดแกอยู่เฉยๆก็คงจะไม่มีกินเพราะฉะนั้นแกทำยังไงก็ได้ให้แกมีกินแกก็เลยไปขึ้นเวทีประชาธิปไตยพอไปขึ้นเสร็จปั๊บเนี่ย
ค่ะ
เจ้าเขาเรียกว่าเจ้าของลิขสิทธิ์เพลงเนี่ย
เจ้าของเพลงเลยชื่อว่าคุณพงพรมนั่นเองนะคะคือคุณพงพรมเนี่ยออกมาโพสต์นะคะบอกว่าเพลงดีๆกันไว้เนี่ยก็คือประพันธ์ทำนองคำร้องโดยผมเนี่ยแหละผมนี่คือเป็นคนแต่งเลยนับแต่นี้ไม่อนุญาตให้ใครก็ตามนำไปใช้ไม่ว่าด้วยกรณีใดๆจนกว่าจะได้รับอนุญาตจากผมโดยตรงเท่านั้น
ชื่อคุณอะไรฮะ เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ไง
ใช่สิทธิ์ใดที่เคยอนุญาตก่อนหน้านี้ให้ถือว่าหมดสิ้นค่ะ
นะฮะก็คงจะเป็นถ้าให้เราตีกันแบบว่าซีเรียสหน่อยก็คือพี่พงพรมนึงอาจจะอยู่อี
โอ้โห อีกฝากฝั่งหนึ่งอืม
กฟากหนึ่ง สุกัญญาก็ไปอีกฟากหนึ่งตอนไปขึ้นอีกฟากกปปสร้องได้แต่พอมาขึ้นประชาธิปไตยห้ามร้องอันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะคุณผู้ชมนะมันเป็นเรื่องปกติเพราะว่าเพื่อนพี่เต๋าเนี่ยทำนางงามอยู่ต่างจังหวัด
อ่า ไม่ได้หรอก ค่ะ อืม ค่ะ
เวทีใหญ่ประกาศชัด
อืม
ว่าสนับสนุนประชาธิปไตย
ค่ะแต่
เวทีเล็กๆที่อยู่ต่างจังหวัด
อ่า
หลายคนผู้ว่าราชการจังหวัด ไม่สนับสนุนแล้ว
อ่า
หลายคนสปอนเซอร์บอกว่าฉันไม่ให้เงินเธอแล้วนะ
คือพอคิดต่างปุ๊บก็เลยแบบว่าไม่ลงรอยกันเนี้ยเหรอแม่
มันก็เป็นเรื่องปกตินะฮะคนเราเมื่อคิดอยู่คนละเส้นทางมันก็ไม่รู้จะสนับสนุนทำไม
อืม
มันก็เลยทำให้คนที่ก็ถือลายเส้นต่างจังหวัดมันก็เลยมีปัญหาเกิดขึ้น
อ๋อ แล้วแม่คิดว่าถ้าแบบนี้จะส่งผลกับพี่สุกัญญามากน้อยแค่ไหนอะคะ
ก็เปลี่ยนเพลงอื่นร้องไปแล้วกัน
เอาเพลงอื่นแล้วกันเนาะ
เพลงอื่นแล้วกันแต่เขาแจ้งเกิดจากเพลงนี้สองเพลงนี้แหละ
แต่เขายังไงเขาก็ดังอยู่แล้วอะเนาะ
แล้วก็มีนักร้องอีกหนึ่งคนนะฮะเป็นนักร้องลูกทุ่ง
ค่ะ
ห้ามร้องเพลงที่ตัวเองดังตั้งแต่อดีตห้ามร้องทุกเพลงเลย
ทำไมใครอะแม่
เป็นลิขสิทธิ์ของค่าย
ฮะทำไมห้ามร้องล่ะคะ
เขาออกจากค่ายไปแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อ ใครอะ หรอ
ห้ามเด็ดขาด
เพราะอะไรอะคะ
มันเป็นลิขสิทธิ์ของเพลงเขา
เขาก็จะไม่ให้ร้องเงี้ยหรอ
เขาไม่ให้ร้องไม่มีสิทธิ์ร้อง
โห ต่อให้แต่งเองก็
แต่งเองได้แต่ไม่ได้ห้ามร้องไปทำมาหากินเพราะว่าเป็นลิขสิทธิ์ของค่ายนี้เขา
แต่งเองได้ อ๋อ มันเป็นของเขาไปแล้ว
มันเป็นของไม่ของเขาแต่งมาให้อีนี่ร้องและเย็นนี้ออกมาจากค่ายนี้แล้ว
อ๋อ ก็ไม่ได้อืม
ก็คือจบไม่มีสิทธิ์ร้อง
ขนาดว่าดังมาจากเพลงนี้เนาะ
ใช่เขาห้ามร้องเลย
อืม
คนนี้ก็โดน ไม่รู้หนูทันหรือเปล่า
เป็น ค่ายเดียวกันใช่ไหมแม่
ไม่อีกค่ายหนึ่ง
อีกค่ายหนึ่ง อ๋อ อ่าหนูทันหนูทัน โอ้โหแต่คนนี้เขาก็เพลงดังเยอะ
อันนี้เขาฟ้องนะเขาฟ้องนะนี่เขาฟ้องนะ
ฟ้องเลย โอ
ไปร้องนี่ไง
้ อ๋อ ก็ไม่ได้เหมือนกัน
ห้ามมีคนเป็น record
โห
เขาฟ้องเลยเขาชนะด้วยเนี่ย
ค่ะอืม
นะฮะอ่ะลิขสิทธิ์มันก็น่ากลัวนะคุณผู้ชมนะฮะก็คุยกันดีๆนะคนไทยนะฮะอยู่ในประเทศเดียวกันแล้วก็ต้องรักกันนะฮะเวลาหมดแล้วคุณผู้ชมต้องขอขอบคุณ AB Coffee ผสมรังนกและก็คอลลาเจนนะฮะมีกาแฟเนี่ยทำมาจาก นำมาจากพันธุ์อาราบิก้านะฮะแล้วก็มีสารสกัดจากอะโวคาโดถั่งเช่าตังกุยนะฮะส้มแขกแล้วก็ครีมเทียมทำจากน้ำมันรำข้าวมีขมิ้นชันด้วยนะวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
ปกติ 1 กล่องมี 20 ซองนะคะ ถ้าวันนี้คุณรับไปเลยจำนวน 4 กล่องเขาแถมฟรีให้เลยกับแก้ว AB Coffee 1 ใบ แล้วก็ AB Coffee อีก 1 ซองนะคะ ที่เขาแถมแบบนี้เขาจะให้คุณไปชิมก่อนค่ะ เขาการันตีในเรื่องของรสชาติเลย ถ้าไม่อร่อยยินดีคืนเงิน ทั้งหมดนี้คุณจะได้กาแฟไปทั้งหมด 81 ซองค่ะ ในราคาพิเศษเพียงแค่ 1,190 บาทเท่านั้น คุ้มแบบนี้รีบโทรเลยนะคะ 065-594-1925 ย้ำค่ะ 065-594-1925 ค่ะ
เวลาหมดแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานแล้วก็กระเทยข้างในนะต้องขอลากันไปก่อนนะที่ชอบซื้อหวยนะฮะ
เออซื้อหวยถูกไหมคะไม่ถูกเนาะ
ซื้อหวยเก่งนะฮะ ถูกค่ะถูกรับประทานนะฮะต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ